สวัสดีค่ะ แกงเห็ด
ไม่เห็นมาเลยอ่ะ แต่หนูไม่ได้เก็บดอกไอ้นั่นมา
แกงเห็ดอิหยังก่อแพรว เห็ดยูคาบ่
เห็ดเผิ้งยูคา
อ๋อ เห็ดเผิ้งยูคานี่เขาส่งมาให้ มาจากแต่เมืองศรีสะเกษนี่ เยอะแยะเลย
แม่
แกง คันใส่กะทินำมันสิแซ่บปะโทบ่แพรว คันใส่กะทินำบ่แม่นสิแซ่บปะโทบ่แพรว แม่ก็กินบ่เป็นนะ บ่เคยกินจักเทื่อ แต่ว่าสิลองซิมเบิ่งอยู่ เขาส่งมาให้ ซื้อนำเขา 200 มาจากศรีสะเกษ มันเกิดในต้นยูคา เขาว่ามันหลายแฮง เขาพากันมาหาเอา
นั่นไง อยู่ในอันนั้นพ่อ ในแม่ย่าน่ะ จะตัดอันนั้นน่ะ
เป็นตาแซ่บ
พ่อตัดผมให้
บ่าววันบ่เคยกินเด้นี่ กินแต่เห็ดธรรมชาติเฮาเนาะ บ่เคยกินเห็ดอันยูคา อยู่บ้านมันเกิดหลาย นั่นน่ะ กรรไกรนั่นน่ะ
แม่ กรรไกรอยู่ไหน พ่อจะตัดผมหน้าม้าให้
นั่นน่ะ
มันยาวแล้ว
เออ ไป หอมห่วยๆ แต่ละแพรว
จะเป็นเห็ดเผิ้งอะไร มันออกในต้นยูคา มันเลือกผม
แม่ก็บ่เคยกินจักเทื่อนะ สิลองเบิ่ง ดอกมันงามเนาะ
พ่อ พ่อ พ่อต้องตัดตรงนี้ ตอนนี้ พ่อ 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 พ่อต้องตัดตรงนี้นะ
คำละปาก คำละหน่วย แกงแบบอีสาน
อร่อย หนูกินน้ำได้ พ่อบอกให้ลูกกิน
กิน มันสิเป็นหยัง จ้ำข้าวกินติละ จ้ำข้าวเหนียวน่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเฮา เห็ดเผิ้ง เห็ดเกิดในต้นยูคาลิปตัส เขาขายโลละ 100 โทรสั่งซื้อเขาเอามาส่ง โอ้ย ขาดอกมัน คือจั่งปิงเนาะ เบิ่งแล้วก็คือปิง กระดุกกระดัก กระดุกกระดัก ตักใส่ปากคำบักใหญ่ๆ แกงใส่ข้าวคั่วยานาง ขมอำลำ
ไปเอาข้าวเหนียวแม่มาให้หน่อย แม่ซื้อมาอยู่สองห่อ
นี่ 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 มาเอานี่ แซ่บบ่น้องพลอย ขมบ่ แม่สิใส่กะทิแล้ว แม่สิกินนี่ เอากะทิใส่จักหน่อย คันบ่ใส่กะทิกินบ่ได้นะ แกงใส่ข้าวคั่ว เว้าแล้วก็น้ำลายออกเนาะ แกงเห็ดยูคา เกิดมาก็บ่เคยเห็น ก็เพิ่งจะเห็นนี่ล่ะ จนว่าอันนี้แล้ว สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ บ๊ายบาย